มาแล้วมาแล้วมาแล้วเราต้องเป่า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 
support ยับยับเอ้ยกู support ยับยับ
อีบ้าเว้ยมีคนแบบว่า
อุ้ย
support ยับยับเอ้ยกูบอกเลย
ไอทีไปยังนะ
โดนยิงตีตะขาบครับ
ทันไม่ชันบ้าง
อยู่ในนี้กู support ยับยับ
เอ็ม สิบ เอ็ม สิบ ใช่ เอ็ม หนึ่งศูนย์ เอ็ม สี่ เฮ้ยตายไหมไม่แตกโอ้ขอบคุณขอบคุณเฮ้ยทีสามสี่มา
เฮ้ย
ทีสามสี่เครื่องแตกทีสามสี่เครื่องแตก ช่วยทีช่วยทีช่วยทีเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก็มีนี่ก็มี
โอเคครับ
ขวามีพี่
โอ้ดูเยอะขนาดไหนวะ
ทีวีเควีจอแรงว่ะ
โอ้เชื่อแมนไม่ครับ
ระวังนะพี่
เชื่อแมนแต่เชื่อแมนโอ้โหไม่แตกอีก สวัสดีครับอย่าเลยครับพี่นะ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 โอ้ย
เฮ้ยนี่มันเอบวม
เดี๋ยวกูรู้นะ
เอาเลยพ่อเอาเลย
เรียบร้อยรัสเซียเออระเบิดเลยไม่ใช่
มิสเตอร์บี
มิสเตอร์นนท์เฮ้ย
เชียตรงนี้เป็นรัสเซีย
ที่อยากกินโตเกียวอ่ะ
เอ็ม สิบอีกหนึ่งคัน
อยู่ๆก็อยากกินขนมโตเกียว
โตเกียวมารุอี
นนไทเกิล
มีสามสี่
เดี๋ยวก่อนกำลังเลงกับนะครับ
นนไทเกิลว่ะ
เฮ้ยยิงติดปะยิงติดรถอีเวนเอ้ยปกตินี้ก็มา
ในในชื่อช่องในอันนี้เหรอใน
อุ้ย
ใน
โอ้ยทีทีสามสี่มันเลงมันมันเลงมาทางพี่แล้ว
ชื่อช่องในอันนี้เหรอ ใน YouTube
คนตาย
ตายกันห้าคันเลย
เอาเยอะก็โดนเลย
ไอเอไซเอ
อ๋อ
อ๋อ
สวัสดีเธอข้าเธอขา
เครื่องบิน
จีบกัน
โอ้โหแขนไม่กุย
โคตรเหี้ยเลยพี่
โอ้ โอ้พิธีโอ้โอ้ no don't do it no
มันจะล่วงแล้ว
no
มันล่วงแล้ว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 
โอเค yes
กลับกลับกลับฐานเลยกลับฐานเลยกลับฐานเลย
โอเคผมยังไม่ตาย
ไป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 
ไอคีวีไอคีวีหนึ่งศูนย์สาม
เรียบร้อยล่วงกลับฐานเติมกระสุน ไม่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 
ยิงคนก็ตายนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ จะโดน
ยักษ์ยักษ์
ช่วยด้วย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  help me help me
ไอ้เลี้ยวเอ้าตายห่าหมดเลย
กูตายแล้วโอ้โหไม่ได้
help me
สภาพงั้นไม่ต้องกลางล้อก็ได้นะพี่ ลงจอดท้องไหลแล้วก็ได้นะพี่
ทำตามคู่มือดิ
คู่มืออะไร
ถลายแล้วถลายกับพื้นแล้ว
เอมันเป็นนั่นอ่ะ
ตรงนี้เหรอ
ทำไมทำไมกูยิงมันไม่เข้าวะ
เอ็มเอ้ยมีมีเคมีเคยี่สิบเก้าด้วยอยู่จากการเคยี่สิบเก้าฮะ โอ้ยใครยิงหลังเอาเลยเฮียอ๋อเฮียโดน
โอ้โอ้โอ้ไฟลุกแล้ว
เฮ้ยสองคัน
โน
โอ้ยมันอยู่ด้วยกันเลย
ตอนแรกใช่ตอนนี้ก็ใช่
เรียบร้อย เค ยี่สิบเก้า เค ยี่สิบเก้าพัง
โอเคกูคิดว่ากูเกิดขึ้นบินดีกว่า
ลงมือทิ้งแล้ว
ซีโดนยึด
เฮ้ย bomber
ซีโดนในรถถังสวีเดน
ตัวอะไร
เฮ้ยเฮ้ย bomber หาย
ไอ้หนึ่งศูนย์สามมั้ง
เฮ้ย bomber มันหายไปไหน
หรือว่า เอส เอ วี
เร็ว
ฮะ
bomber วีวอล์ก
ว่าไปเลย
จริงจริงจริงไม่เชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูเลย
ว่าไปเลยผมขาดสายตา
เฮ้ยมันหายมันหายต่อหน้าพี่เลย
ไอ้เหี้ยกูบินมาเมื่อกี้มันหายไปไหน
เออเนี่ยผมไล่ยิงมันอยู่เมื่อกี้แล้วมันจุ่มก็ warp หายไปเลยอ่ะ
มันล่วงไปแล้วเหรอ
มันมันเชิดหัวขึ้นนะเฮียเมื่อกี้ไปไหนวะ
กดออก game เหรอ
ไม่ออก game ก็ไม่หายเครื่องมันจะตก
แมนมาแล้ว
ตรงนี้ช่วยผมด้วย
เชอร์แมนหลังเลี้ยวเชอร์แมนหลังเลี้ยว
ตรงนี้มีนะตรงนี้มี
ช่วยด้วย
เดี๋ยวโอเคเชอร์แมนเคลียร์
โดนหน้าหลัง
หลังเคลียร์ละหลังเคลียร์ละโอ้โหตรงนี้นี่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  เค วี หนึ่ง
ผมตัดตีน
เยี่ยม
ตัดตีนมันตรงนี้
มันตีนจะไม่พัง
ตีสามสี่นะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันอะไรเนี่ยรถรถพรีเมียม
ไอ้รถพรีเมียม
ร้อยแตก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 
ตรงหน้าผมเองตรงนี้ตรงนี้
Yes sir อืมมันยิงไม่ตายวะ
มากันเยอะซะด้วย
ฝรั่งเศสว้า
มีโดน เอ็ม เอ็กซ์
ความยากระดับเอเชีย
เอเชียที่คุ้นเคย
เพื่อนเฮียอีกแล้วหน้าพี่
โอเคครูสวัสดีครับครูสวัสดีครับครู
ขอทางหน่อยนิคม
ไม่เข้าด้วย
thank you
กูนี้กูนี้แล้วกูนี้แล้วกูนี้กูนี้เข้าหลังตึกนี้
มันยิงเราไม่เข้านะคือทันเดอร์ไม่มีใครมันยิงเราไม่เข้าสักคนเลย
โอ้ยเอ
ข้างข้าง
เรียบร้อย
สวยพี่
เอาน้องครูน้องครูน้องครูอยู่ไหนน้องครู
ดันเออเราเราแยงมุมนี้ไหมพี่ดี
ได้ครับ
แทงออกขวาเลย
ไม่เอา
อยู่
อุ้ยเฮียระเบิด
โอ้โหคอเซ แล้วก็มี diver bomber อีกลำนึง ไอ แอล สอง
Turn time มันดีกว่าแล้วไงวะความเร็วกูยังสูงกว่าอยู่เฮีย
เรียบร้อย คัน
มันหันป้อมมาทางผม
score kill ถ้าใครถึงหกสิบเหมือนจะชนะเลยป่ะน่ะ
น่าจะใช่โอ้โห โอ้โห เควี ไม่ใช่นี่ของสวีเดนมาเสริมเหรอ โอ้ย ปืน ปืนนะปืน ไปไหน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 จ้าน้องสาว
การเชลีเออร์สามนิ้ว
No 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 no
ไปไหนจ้า ไหนจ้า ริวจัดการตัวนี้หน่อยดิ
gunner ตาย gunner ตาย
เยี่ยม
เดี๋ยวผมมาเข้าไปแล้ว
ที่ดักไปแล้วเยี่ยมสวยสวยงาม เนี่ยทีมเวิร์ก มันอะไรมันคือตัวอะไร เอ็มเชอร์แมนไปก่อนครับ
อุ้ยตรงนี้คันหนึ่ง
เชอร์แมน
ไอ้รถไอ้รถรถขนผักเข้าเอ
เดี๋ยวชอบฟี่
รถขนผักมันโดดเข้าเอกูเห็นละ ไอ้สัตว์ เอาไอทีรี่ลง
เฮ้ยติดหัวเพื่อน เลยสามเชอร์แมนเลย โอ้ยิงยิงตก
เอามัน การมัน
คือศูนย์จอก็ อ้าวตายก่อน
ไอเครื่องบินเชี่ย
หนึ่งคัน ไหนอีก
ไม่รู้นะว่าในเอตัว
อู้ โอ้กูห้อยพารอดอะไรมาเนี่ยรอดจากรอดจากจรวดเฉย
มัน
ซ่อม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 
ตรงนี้ที่สามสี่
นั่นไง
ด้านซ้าย กำลังไปครับกำลังไป ฟิว tank
Oh, hello.
โดนยิงจากไหนใครยิง
อืมเรียบร้อยเชอร์แมนเก็บหมด ผู้ฆ่าเชอร์แมน <laughs> มาถึงฐานเกิดมาแล้วเนี่ย
ใจเย็นพ่อฐานเกิดเยอะนะพ่อ
เอา เอ็ม สาม ดีเหรอ เอ็ม สาม ดีก็ไปต่อโอ้ผู้ฆ่าตระกูล เอ็ม สี่ อุ้ย
อันนี้ขนาดใช้เสียงเต็มข้อไม่ได้เนี่ย
แต่ไม่เต็มข้อนะเกือบเต็มข้อเนี่ย
<laughs> ยายผมด่าอยู่ <laughs> แหกปากทำเหี้ยอะไรกูจะนอน
วันนี้ยายนอนด้วยเหรอ
เปล่าพี่ปกติแกไม่ค่อยบ่นหรอกเพราะว่าบ้านมันมีอะไรมีไม้กั้นไงเสียงมันเลยไม่ทะลุแต่รอบเนี้ยเขาลื้อลื้อผนังออกเลยพี่
ตามฆ่าชัฟฟี่เนี่ย ชัฟฟี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ
มีอีกพี่ตรงนี้
มันไม่รู้จริงเลยว่าพี่ตามหลังมันเนี่ย
ตรงนี้พี่
เรียบร้อยแล้ว
โอเคสวย